สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกท่าน วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง โครงการส่งเสริมประชาธิปไตยและยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ในรูปแบบออนไลน์นะคะ ระบอบประชาธิปไตย เป็นความรู้เกี่ยวกับประชาธิปไตย เป็นรูปแบบการปกครองและวิธีการดำเนินชีวิต ซึ่งยึดหลักความเสมอภาค และเสรีภาพ ศักดิ์ศรีแห่งความเป็นมนุษย์ การปกครองระบอบประชาธิปไตยถือว่าทุกคนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน และอำนาจประชาธิปไตยต้องมาจากปวงชน ความหมายของประชาธิปไตยนะคะ ข้อที่ 1 ความหมายของคำว่าประชาธิปไตย ตรงกับภาษาอังกฤษว่า democracy ซึ่งมาจากภาษากรีกว่า demokratia ซึ่งหมายถึงการปกครองหรือการปกครองโดยประชาธิปไตย ข้อที่ 2 นะคะ ความหมายที่เน้นเรื่องสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาค นักปรัชญาการเมืองหลายท่านชี้ให้เห็นว่ารูปแบบการปกครองที่ดีคือ การปกครองที่เคารพสิทธิเสรีภาพ ความเสมอภาคของมนุษย์เชื่อว่าสมาชิกของสังคมทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน และจะมาเข้ามีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจ ทางการเมืองและสังคม เพื่อพัฒนาตนเองและสังคมโดยรวมค่ะ ความหมายข้อที่ 3 นะคะ ความหมายที่เน้นเรื่อง การเข้ามีส่วนร่วมหรือเสียงของประชาชน ประชาธิปไตยให้ความสำคัญกับประชาชน ในฐานะที่เป็นเจ้าของอำนาจประชาธิปไตย โดยใช้อำนาจผ่านทางองค์กรทางการเมือง เพื่อประโยชน์สุขของตนเอง บทบาทของประชาชนในทางการเมืองจึงมีความสำคัญมาก ความหมายข้อที่ 4 นะคะ ความหมายที่เน้นเจตนารมณ์ของประชาชน ที่ว่าการปกครองของประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชน ผู้นำทางการเมืองเป็นผู้ที่เสมอเหมือน เป็นตัวแทนเจตนารมณ์ของประชาชน รัฐบาลเป็นตัวแทนของพรรคทางการเมืองที่มีเสียงข้างมาก โดยแสดงให้ประชาชนผู้เลือกตั้งเห็นว่ารัฐบาลสามารถตอบสนองต่อเจตนารมณ์ของประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ความหมายข้อที่ 5 นะคะ ความหมายตามที่มาและขอบเขตอำนาจ มนุษย์ทุกคนย่อมมีสิทธิเสรีภาพ มนุษย์อยู่ร่วมกันเป็นสังคม เขาสละสิทธิอำนาจบางประการให้กับผู้ปกครอง เพื่อให้ใช้อำนาจนั้นดำเนินการตามที่ขอบกำหนด ดังนั้นเราจะพบว่ารัฐบาลในประเทศที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นความหมายในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง ข้อที่ 1 หลักมนุษย์ เป็นผู้มีสติปัญญา รู้จักใช้เหตุผล รู้ดีรู้ชั่ว และสามารถปกครองตนเองได้ ข้อที่ 2 หลักสิทธิเสรีภาพ สิทธิหมายถึงอำนาจอันโดยชอบธรรม เสรีภาพหมายถึงความอิสระที่จะกระทำการใดๆ แต่การใช้เสรีภาพจะต้องไม่ไปละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่นได้นะคะ ข้อที่ 2.1 เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น 2.2 เสรีภาพในการรวมกลุ่ม 2.3 เสรีภาพในการนับถือศาสนา 2.4 สิทธิและเสรีภาพอื่นๆค่ะ ข้อที่ 3 หลักความเสมอภาค เป็นหลักที่สำคัญของอุดมการณ์ประชาธิปไตย 3.1 ความเสมอภาคในการมีส่วนร่วมทางการเมือง 3.2 ความเสมอภาคที่จะได้รับการคุ้มครองทางการกฎหมาย ข้อที่ 3.3 ความเสมอภาคที่จะแสวงหาความก้าวหน้าในชีวิต ข้อที่ 3.4 ความเสมอภาคทางเศรษฐกิจและสังคม ความหมายสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นความหมายในเชิงรูปแบบการปกครอง โดยเชื่อว่าประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ ข้อที่ 1 หลักอำนาจประชาธิปไตยเป็นของปวงชน ข้อที่ 2 หลักอำนาจประชาธิปไตยโดยปวงชน ข้อที่ 3 หลักอำนาจประชาธิปไตยเพื่อประชาชน ข้อที่ 4 หลักเหตุผลประชาธิปไตยประกอบด้วยหลักเหตุผล ข้อที่ 5 หลักเสียงข้างมาก ข้อที่ 6 หลักความยินยอม ข้อที่ 7 หลักประนีประนอม ข้อที่ 8 ความเสมอภาค ข้อที่ 9 หลักเสรีภาพ ข้อที่ 10 หลักนิติธรรม และข้อที่ 11 นะคะ หลักการปกครองตนเอง